วันนี้แม่แหม่มตำส้มตำนะ เก็บถั่วในสวนมานะคะกินแล้วก็เดี๋ยวกินกับป้านา มีปลานี่ค่ะปลาแผ่นมีเกาลัด วันนี้จะไปกินข้างนอกค่ะ เพราะว่าป้านาเอาหมามาด้วยนะ เดี๋ยวไปนั่งกินข้างนอกกัน นั่งทานกัน มาเดี๋ยวมากินกับป้าลูก โนอา ลักกี้อยู่ตรงโน้น โนอามากินกับป้าแล้วลูกมา โนอากินไส้กรอกกับป้าเลยลูก กินเลย
ของเล่น
ไม่รู้ว่าเอาไส้กรอกมาเพิ่ม
โอ้ยร้อนร้อน
แล้วเราจะยอมนะ
ลักกี้ดัมเม่ลักกี้ซิตะซิตะซิตะไป ดื้อนะดื้อนะ
หมาของเล่นอันเนี้ย ต้องเก็บไว้จะได้ตอนลักกี้อยากได้หนวดก็ให้ อยู่นี่นะของเล่น
มา จะได้นั่งกินกันง่ายๆ
แม่ชมวิวด้วยกัน
ชมวิวด้วยกัน เราอะวักชมวิวด้วยกันอ่ะ เอากินเลยลูก
อ่ะจะไม่ไหว
มันใหญ่ไปเหรอ มันร้อนใช่ไหมลูก
มันร้อน
นี่ไงแม่เอาซ่อมเล็บมาจิ้มให้หนู อันนี้ลูก
แล้วหนูก็มีของเล่น
ของเล่นโยนมาให้เลยลูก ไม่จับ เอาโยนให้ลักกี้เขา อ่ะลูกขา
เอาลักกี้
มานี่
ให้อันเดียว
จ้า
ลักกี้หนูให้อันเดียวนะ
เออเล่นไปเถอะเยอะแยะ
เอาหกเลย
หกเลยอ่ะลูก
อ่ะตกแล้วนะ
น่าร้อนเหรอลูก หนูอะร้อน เรากินกัน
อร่อย หนูให้อันนี้ด้วย
เผ็ดน้อยกว่าที่ร้านนิดนึง
แม่ราเมงอะไรอ่ะ
เส้นขนมจีนไงลูกขนมจีนแล้วก็
ทำไมกินนมวัว
เอ้าขึ้นมาทำไมเนี่ย
เอาแบบเล่นของเล่นเหรอ
ใส่มะกอกด้วยนะ ไงลูกลักกี้ ลักกี้เอาเคี้ยวๆไหมลูก หืม อืม อืมอร่อย อร่อยดีนะ
แม่ถ้ากินเสร็จไปซื้อผ้ากันเหรอ
ไปซื้ออะไรนะ
ไปซื้อขนมกันเหรอ
ไปซื้อขนม
อ่ะ
อร่อยอร่อย อร่อยไหมลูกเส้น
วันนี้ไปซื้อของไม่ใช่เหรอ
ถามป้าป้าไปซื้อของมายัง
ยัง
งั้นเดี๋ยวไปซุปเปอร์กับป้า เนี่ยแหมถามเลยป้าไปหรือยัง ถั่วหวานมากดูลักกี้นั่งเรียบร้อยเลยลักกี้ ไงลูก
จะให้นี่ไหม
ลักกี้เป็นหมาล่าเริงมาก มีปลาแผ่นด้วยไม่เอาลูก มีปลาแผ่นด้วย น้องอาชอบกินปลาแผ่นมาก อร่อย ลักกี้นอนรอก่อนนะลูกนะ บังแดด <laughs> ย้ายต้นไม้มาไอ้นี่ บังแดดให้
เคี้ยวเคี้ยวไม่มี
นี่ไง
เราจะให้
อ่ะเอาเคี้ยวให้ลักกี้ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้
ลักกี้ก็กระเดียเด้
มันไปไม่ได้หรอก มันลงมานี่
ปัดขาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันไม่ได้มันปล่อยมันยาวไงมันอยู่ตรงนี้ได้แค่ตรงนี้แหละ
ลักกี้หิวน้ำใช่ไหมอะลูก โอ้โหโยนไปไหนเนี่ยอะ นักแก้วได้ไหมลูก ได้ไหม ได้ไหมเดี๋ยวหยิบให้ ได้ไหมลูก
โอ้ได้แล้วได้
โอ้ ได้ได้มานั่งกินเลยลูกมา
จ๋า ทำไม่ได้
ระวังหกสิโอ้โห ระวังนะ ไออาหารไปนู่นเลยเอานี่
<laughs> ไม่หายละไม่ได้ไปแล้วโรงเรียนนะ
เนาะ เพราะว่าถ้ายังไม่หายไปโรงเรียนเดี๋ยวก็ไปติดเพื่อน
ใช่
คนอื่นไม่ได้
เพื่อนอีกเป็นกันอีกทั้งห้องนี้หยุด
แม่ ชีว่าเรีย กินเชอร์วิวแล้วก็ตามคลิปกัน
กินชมวิวทำคลิปกัน ก็เผ็ดน้อยกว่าที่ร้านนะ อันนี้พริกแดง3 เอ้ย4 เม็ดพริกแห้ง3แค่นั้นอ่ะ ใส่มาม่า
แม่หนูก็อยากกิน
อยากกินเหรอลูก
อยากกินเส้น มันเผ็ดเหรอ
เส้นไม่เผ็ดลูก
หนูก็ชอบกินเส้นนะสิ แม่นี่เป็นราเมงเหรอ
อืม อ่าม อืมอืม มีไส้กรอกด้วยอ่ะโนอาไม่กินไส้กรอกให้หมดนะ อืม อืม อืม
ทำไมไม่กินอ่ะหืม
อยากกินส้มตำเหรอ ลักกี้อยากกินส้มตำเหรออยากกินไส้กรอก
อยากกินไส้กรอก
มองมอง
หนูอยากกินเส้นนะสิกิน
พี่อยากกินไส้กรอกเหรอ
อ่ะ
เส้นอันนี้
กินได้ลูกลองกินเลย อือหือ อืม
อร่อยนะ
อร่อยกินเลยลูก
เส้นอันนี้ด้วย
ชอบไหม
ไส้กรอกก็ชอบ
เก่งจัง
อืม กินไส้กรอก มะละกอซื้อมาลูกละ300 เยน ลูกใหญ่ดีนะ
ลูกใหญ่
ใช่ที่ห้างมันเห็นหนูเห็นขาย คาซึมิขาย900 เยน อืม <laughs> อยากกินเส้น อืม
แม่หนูอยากดูผีกองกอยอ่ะ
อ่ะ
มีก้องไกอีกแล้ว แม่เอาน้ำก่อนลูก
ดูผี ได้แต่หนูจะดูผีดูผีดูผี เวลาทำนี้ได้ไหม เวลาทำนี้ได้ไหมคะ
โอ้โห ไม่ได้หรอก
ทำไมทำไม่ได้ฮะ
อืม
ได้ทำดีเอ๊ะตื่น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 
เมื่อกี้นี่แมลงตัวดำๆอะไรหนุนบินเข้าบ้านเราไป2ตัวแล้วลูก
แม่ให้ดูผีกองกอยในโทรศัพท์หน่อย
เดี๋ยวกันสิอัดคลิปอยู่ กินน้ำเสาวรสไหม
ทำไมอัดคลิปอะคะ
อัดคลิปกินข้าวกัน
แม่อยากดูผีกองกอยในเพจหน่อยได้ไหม
เสาวรสชื่นใจ
ไอเพจหน่อยแม่ต้องมีของหนูด้วย
หากินไหมเสาวรสอ่ะ
อากิน
มันก็อยู่ในตู้เย็นแหละหนูหาไม่เจอ
มันมีว่ามีผีกองกอย ดูสิ
เฮ้ยเดี๋ยวแก้วหกอ่ะ
ดูสิไอเพจตัวใหญ่ไหม ไอเพจตัวใหญ่ไหมคะ
ใหญ่ลูก
ป้านาก็อยากได้อย่างนี้ไอเพจใหญ่ไหม
จ้า
อยากได้ป้าอยากได้ไหมลูก
อยากได้ค่ะ
ทำไมอยากได้อะ
อ้าว
<laughs> ก็อยากได้ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆอ่ะ
มองเห็นชัดดี
มัน ดูกีบได้ด้วยนะ
หนูขี้โม้อย่างเลยเนี่ย โอ้มีไส้กรอกด้วย
แม่
พี่กินยังนี่ไส้กรอก
อยากดูผีกระกาย
ดูผีกองกอยอะไรแล้วเนี่ย นั่นน้องอ่ะหัวไปทำอะไรมาเขียวๆลูก
ผีก้าวอะเด็
ผีค่ะ
ผีเข้าเมื่อไหร่
เมื่อคืน
ผีเข้าเมื่อคืน
เมื่อวาน
ทำยังไงจะออกกับผีอ่ะ
แม่เมื่อคืน
หืม
อยู่ในข้างในหน่อยอ่ะ
ผีกินหัวไปแล้วมั้งข้างในอ่ะไหนออกยังผีออกยัง โอ้ยผีออกยังผีออกยัง
แม่ ตอนลูกแม่เห็นผีออกจากขวดไหม
ยังไม่เห็นนะเด
ทำไมไม่เห็นผีอ่ะ
แสดงว่าผียังอยู่ในหัวเด ลักกี้
แม่ผี จะผู้หญิงจะผู้ชายอะคะ
ผีผู้หญิง
ผีผู้หญิงเหรอ
อิ่มเรียบร้อยแล้ว เล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว โดนกัดกระโปรงแล้ว
เฮ้ยไหนกัดกระโปรงน้องนั่นเลยเนี่ย
ลักกี้เปิดกระโปรงแล้วเนาะ
เปิดกระโปรง
แล้วชอบมันมาเข้าแถวนี้แหละ
หนีหนีโดนนะ ป้านาก็จะเดินมาหาเรื่อยๆค่ะ บ้านก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะหลังคาแดงๆนั่นก็คือบ้านของป้านา แล้วเดี๋ยวนี้นะคะป้านาก็ ไปรับโนอานะคะ ไปรับไปส่งช่วย ไปรับไปส่งทุกวันนะคะ แล้วก็พาลักกี้มาเดินเล่นที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเพื่อนบ้านกัน นี่ก็เดี๋ยวจะติดรถไปซูเปอร์กันค่ะ ก็ดีมีพี่นาช่วยคอยพาไปไหน อ้าวโนอาหนีไปไหนแล้ว โนอาวิ่งระวังรถด้วยนะลูกนะ ค่ะตอนนี้ป้านาก็พามาซื้อของที่ซูเปอร์กันค่ะ ก็ติดรถกันมาค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปซื้อของข้างในแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านกันหมดอีกหนึ่งวันแล้วก็เตรียมกับข้าวเย็นให้พ่อแว่นค่ะ ไปก่อนนะคะ